สวัสดีครับ ผมเบลจากช่อง The Bell Channel นะฮะ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะฮะที่เราเห็นข้างต้นนะครับผมได้รับสารท้าคำเชิญ One Minute Challenge จาก Zoom Camera นะครับผมก็ที่ที่เห็นกันก่อนนั้นก็หลายๆคนก็คงรู้ว่าผมเซตถ่ายใช่ผมเซตถ่ายให้มันมีเรื่องราวหน่อยนะ คือวันนี้ผมจะมาทำมันจะมาทำอีเวนต์เขาเรียกอะไรนะห้าสี่สามสองผมมาทำ challenge หนึ่งนะเป็นรีวิวอะไรก็ได้ภายในหนึ่งนาทีนะ ผมจะมารีวิวเจ้าตัว ไมค์ Condenser นะครับ NTUSBMINI นะฮะจาก RODE นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะผมจะไปรีวิวตัวเนี้ยผมบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยใครดูคลิปนี้ไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะฮะผมจะมีการแจกเจ้าไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับลูกเพจของ The Bell Channel นะฮะไมค์ตัวนี้แต่ก่อนอื่นนะฮะผมขออ่านสคริปต์แป๊บนะฮะจำไม่ได้ ฝากงานนี้ด้วยฮะงาน Zoom Camera Fair ครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับงานกล้องที่มีอุปกรณ์ถ่ายภาพถ่ายวีดีโอให้เลือกมากที่สุดครบจบในงานเดียวนะครับผมอ่าเป็นไงขึ้นโลโก้เลยดีกว่า นี่ฮะ เราจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวจะมีเวลาขึ้นตรงนี้ทางซ้ายซ้าย ซ้ายของคลิปอยู่ทางนี้เดี๋ยวจะมีเวลาขึ้นทางนี้นะค่อยรีวิวภายในหนึ่งนาทีแต่ผมน่าจะซอยยับเลยแหละแล้วก็ผมจะพูดพูดไปเลยในหนึ่งนาทีแต่ผมไปซอยให้เหลือหนึ่งนาทีเองแหละครับผม ครับผมวันนี้ผมมารีวิวเจ้านี้นะครับเป็นไมค์ NTUSBMINI หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้คือมันจะให้ตัวนี้มาเอาเนี่ยฮะไปไขกับขาไมค์ยืดออกมาพูดอย่างนี้ได้นะครับผมนี่ฮะเป็นสาย ยู เอส บี มาให้ฐานคู่มืออีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของมันคือตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะเนี่ยฮะดูดเข้าไปต่อไมค์ตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ง่ายมากฮะเสียบเข้าไปเป็น Type C นะข้างหนึ่ง Type C ข้างหนึ่งเสียบเข้าคอมสามารถปรับเลเวลหูฟังได้ด้วยนะฮะปรับความดังของหูฟังสามารถต่อหูฟังเพื่อเช็คเสียงได้จากตัวนี้ได้เลยนะครับเสียบสายตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับก้มเงยฮะอย่าลืมนะฮะไอตัวแผงวงจรมันจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เราก็หันเข้าปากเราอย่างนี้นะฮะตั้งค่าง่ายนะครับเพียงไปเลือก driver ของมันไม่ใช้ง่ายฮะใช้ง่ายมากเลยคุณภาพเสียงก็ดีทำไลฟ์สด voice over พากย์เสียงนะฮะหรือจะเป็นอะไรวะ เอาไปอัด Foley แบบนี้ก็ได้นะฮะ Foley เสียงเพื่อไปใช้ในงานตัดต่อก็ได้นะครับถือว่าคุ้มเลยสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับผม เหนื่อยมากเลย ครับผมเดี๋ยวผมรีวิวเท่านี้นะ
ใหม่งาน Zoom Camera Fair ครั้งที่ สิบเอ็ด งานกล้องที่มีอุปกรณ์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้เลือกมากที่สุดครบจบในงานเดียววันที่ สามสิบถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัย
ใครที่อยากไปจับตัวจริงก็สามารถไปดูได้ที่งานนะฮะงาน Zoom Camera นะครับผมไปลอง test เล่นกันดูได้นะฮะอ่าโอเคจบแล้วหนึ่งนาทีตอนนี้เราก็มาแจกเจ้านี้กันนะครับ คือผมลืมอัดเงื่อนไขในการเล่นเกมผมก็เลยมาอัดใหม่เสื้ออาจจะไม่ใช่ตัวเดิมแต่คนคนเดิมความรู้สึกยังคงเหมือนเดิมนะการแจกไมค์ตัว เอ็น ที เอ็น ที อะไรนะวะ เอ็น ที เอ็น ที เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปนี้กดแชร์ออกไปนะครับให้เป็นสาธารณะนะแชร์ให้มันออกไปเป็นสาธารณะเขาเรียกอะไรนะ Public ครับที่ผมสามารถมองเห็นได้ผมก็จะเอารายชื่อทั้งหมดเนี่ยฮะรายชื่อทั้งหมดที่เราได้มาจากการกดแชร์นะครับผมแล้วผมก็ไปทำการเซฟรายชื่อทั้งหมดและผมจะเอาไปปั่นในเครื่องซักผ้าผมเป็นการปั่นเพื่อคละชื่อกันแล้วก็จับรางวัลจากเครื่องซักผ้าที่บ้านผมก็ผู้โชคดีก็จะมีมีเพียงหนึ่งเดียวสามารถกดแชร์กันได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนกันเลยในช่วงเที่ยงนะฮะผมจะไลฟ์สดในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนให้ได้เห็นกันด้วยนะครับจะได้ได้ดูกันด้วยนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Bell Channel ที่ตรงนี้ด้วยนะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับครับผมครับผมครับสวัสดีครับ